ไปแล้ว ยายขึ้นรถแล้ว ไป ไปนำยายไป เออ ไป ไปบ่ ไปนำยายบ่นั่น เอาขึ้นรถ กระโดดขึ้น อยากไปเซเว่นบ่
อยากไปเซเว่น
ไปเซเว่นนำยายบ่
โอ้ย อยากไปเซเว่น บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ย อยากไปเซเว่น โอ้ แต่ลิโตนแท้ โอ้ แต่ลิโตนแต่อยากไปเซเว่น เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งไปนำยายเด้อ อ่ะ บ๊ายบายก่อน เดี๋ยวบ๊ายบาย บ๊ายบาย โอ้ อยากไปเซเว่น โอ้ย เอาด้วย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เออ บ๊ายบาย
ยับออกเด้อ สิถอยรถแล้วเนี่ย
บ๊ายบาย อุ้ย อุ้ย บ่เอา บ่เอา มื้อหน้าจั่งไป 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 อย่าปิดประตู อย่าปิดประตูแล้วเด้อ โอ้ย จะไปนำแต่ลิโตนแท้ โอ้ย บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย มาหยัง จะไปนำ อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ไปเซเว่นนะ
เบิ่งสิไปเอามันออก
บ๊ายบาย
มา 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 มา
มาให้นกไปเซเว่น
มา มา ไป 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 <laughs> ถ่าอยู่จักรยานนี่ ขี่คันนี่ <laughs> บ๊ายบาย
เซเว่น บ๊ายบาย